สวัสดีค่ะ นี่รายการ Magical Time นะคะ กับหนู อังเปานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ อังเปานะคะจะมารีวิว หนังสือ Frozen นั่นเองค่ะ Let it go Let it go นะคะเป็นเปียโน Frozen ซื้อจากคิโนคุนิยะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหนังสือ Frozen กันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นหนังสือ Frozen ค่ะ ก็จะมีอ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนังสือ Frozen ก็จะมีเพลง Frozen Heart Do you want to build a snowman for the first time forever แล้วก็จะมี Love is open and the door Let it go นะคะ แล้วก็ Reindeers are better than people แล้วก็ In the Summer ของ Olaf นั่นเองนะคะ For the first time in forever Fix it up แล้วก็ Wally อะไรเนี่ยคะแล้วก็ Hermer Under the อะไรเนี่ยคะ เพราะว่าไอ้ท่อนสุดท้ายเอ้ยหน้า70อะค่ะ อันนี้นะคะ อังเปาอ่านไม่ออกเพราะมันเป็นภาษาฝรั่งเศส นี่ดูสิ Let it go Let it go มากเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะมีหลายเพลงอยู่ในนี้นะคะ ก็จะมีนี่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 ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ รายการ Magical Time ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายอ้อแล้วก็อย่าลืม กดไลค์นะคะ ติดตาม แล้วก็แชร์หรือโพสต์ด้วยนะคะ แชร์ในทาง Facebook Instagram Twitter หรือ Line อะไรก็ได้นะคะ แชร์นะคะ ค่ะวันนี้อังเปาลาไปก่อนแล้วนะคะอ๋อแล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากให้อังเปามารีวิวอะไรก็ส่งมาได้นะคะทาง Facebook หรือ Instagram หรือไม่ก็ทาง YouTube นะคะ ถ้าใครมี Line ID ของหนูนั่นก็คือ Line ID ของหนูนะคะ ก็โพสต์คอมเมนต์มาได้นะคะว่า เฮ้ยวันนี้จะรีวิวอะไร จะให้หนูรีวิวอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มานะ วันนี้อังเปาลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย